ถามถึงเรื่องคดี
พี่หนิงคะเห็นว่าตอนนี้ศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นแล้วเรื่องคดีน้ำหวาน
ค่ะ
ได้ทราบข่าวแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ทราบข่าวแล้ว ก็ดีใจอะนะคะ จริงๆต้องบอกว่า โดยลึกๆข้างในส่วนตัวเองเนี่ยคือ อะไรถ้าสมมติว่ามันผ่านไปได้อยากให้มันผ่านไป
อืม
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีบางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแบบเรื่องมันยาว
ยังไม่จบสักที
ก็ไม่จบสักทีนึงก็อยากให้เข้าใจนิดนึงว่าในกระบวนการของศาลเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาคดีนึง
ยุติธรรม อืม
นานเหมือนกันบางคดี5ปี6ปีก็ยังไม่จบแต่ในกรณีนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าสิ่งที่ มันต้องดำเนินการต่อไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เราอยากเรียกร้องความยุติธรรมในส่วนของเรา
อืม
แล้วยิ่งมาวันนี้เนี่ยพอลูกเราโตขึ้นทุกวันทุกวัย เวลาเราไปโรงเรียนเราไปอะไรเงี้ยเด็กมักจะมีคำถามอะไรบางคำถามโดยที่บางทีเราก็คาดไม่ถึงเราก็ไม่อยากให้สิ่งที่แบบวันนึงลูกเราต้องมาถามเราในเรื่องอะไรต่างๆเราทำตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าส่วนหนึ่งคือเราอยากจะเคลียร์ตัวเราเพื่ออะไรหลายๆอย่างในให้ทุกคนเข้าใจด้วยเพราะว่าเรื่องตรงนี้พอคนที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
คนที่ไม่ได้รู้รายละเอียดดีอย่างบางทีพวกพี่ๆนักข่าวเองไม่รู้เองก็ยังถามอ้าวมันยังไม่จบอีกเหรอมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันคือเรื่องเดิมค่ะมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรใดทั้งสิ้นเลยเพียงแต่กระบวนการมาใช้เวลา
อืมอืม อืม ค่ะ อืม
แล้วบางคนก็ไม่เข้าใจก็จะแบบ
เหมือนเรายังไม่จบ
เหมือนเราไม่จบสักทีนึงซึ่งจริงๆมันคือเรื่องเดิมบางทีเขาก็เชื่อกันไปตามข่าวแล้วว่าเราเป็นอย่างนั้นแล้วอีกส่วนหนึ่งคือเวลาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ในวงการบันเทิงอะค่ะ
อ่า อืม
เวลาถ้าแบบมันมีเขียนแบบสมมติจัดอันดับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เมียน้อยเมียหลวงเมื่อไหร่ก็จะต้องมีชื่อหนิงเข้าไปอยู่อันดับที่2เลยซึ่งถ้าเรามองให้มันเป็นเรื่องฮาซึ่งหนิงเองก็มองเป็นเรื่องฮานะก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่อีกมุมนึงบางทีเนี่ยกับคนข้างนอกที่เขาไม่เข้าใจเราเขาไม่มองฮาเขามองภาพพจน์เราเป็นแบบนั้นไปแล้ว
มีชื่อเรา อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันคือสิ่งที่เราต้องเรียกร้องเพื่อไม่ได้เพื่อใครเลยจริงๆ เพื่อลูกเราเพราะว่าสังคมเวลาที่มันไปโรงเรียน
แล้วน้องโต
มันมีเขาโตขึ้นเรื่อยๆเขายังอยู่ในสังคมที่มันเป็นออนไลน์ไปอะไรเงี้ยแน่นอนที่สุดว่าเขาจะต้องไปได้ยินได้ไปฟังอะไรมา
อืม
ในเร็วๆวันนี้เพราะทุกวันนี้บางที
อืมอืม
ให้เขาถือ iPad แล้วบางทีคำถามบางคำถามเห็นรูปเราเขาเห็นจริงๆนะคะ
เห็นรูปเรา อ่าอ่า
แล้วก็มีรูปคุณพ่อแล้วก็มีรูปเขาตอนเด็กๆแล้วเขาก็ถามว่าคุณแม่กับคุณพ่อทำอะไรทำไมมีนักข่าวเยอะแยะไปหมดเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าวันที่เขาอ่านหนังสือได้เนี่ย
เขาก็ต้องรู้
เขาก็จะต้องรู้ว่าเรื่อง
เขาต้องถาม
มันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้
ค่ะ ในวันที่
แต่คดี
เห็นใจเราตรงนี้ด้วย
เหลือ
แต่
อะค่ะ
วันที่ 23ใช่ไหมคะ
คดีตอนนี้เหมือนแบบเราเหมือน
คือนะเบื้องต้นเท่าที่หนิงทราบอะนะคะจากทางทนายว่าศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์
ชนะเบื้องต้น
ยืนตาม
อืม
ยืนคดีเหมือนกัน
ค่ะ
จากทนายบอกนะคะโดยตามกฎหมายรู้สึกว่าถ้าศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ยืนเหมือนกันก็
อืม
ในส่วนของคดีอาญาก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วว่า
ค่ะ
เคลียร์ความบริสุทธิ์ของเราแล้วว่าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะคะ
อ่า ต่อไปก็จะเป็นของศาลแพ่งใช่ไหมคะ
แต่มีนัดศาลเมื่อไหร่
ค่ะในส่วนนั้นในส่วนอันนั้นหนิงขอให้เป็นเรื่องที่ยังขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวก็ยังไม่อยากจะคุยเรื่องนี้
23 อืม
ตอนนี้ศาลแพ่งได้นัดมีนัดอะไรยังครับ
เลย เป็นรู้สึกวันที่23ค่ะ
เป็นนัดอะไรครับไต่สวนหรือว่าไง
กันยา อันนี้หนิงไม่แน่ใจว่าในคำพูดของทางกฎหมายเป็นยังไงแต่มีวันที่23กันยาค่ะ
สืบพยาน อ่า
อืม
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 ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่า เห็นใจหน่อยละกันบางทีมันคือคดีเดิม
พี่หนิงโล่งไหมคะเหมือนกับที่ผ่านมาคนมองว่าพี่หนิงร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ขออนุญาตค่ะพี่เออ
โล่งไหม ก็โล่งนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ เราก็จะไปบังคับความคิดใครไม่ได้แต่ส่วนหนึ่งหนิงก็ถือว่าสิ่งที่หนิงทำทั้งหมดหนิงทำเพื่ออนาคตของลูกหนิงในการที่เขาจะต้องตอบคำถามหรืออะไรหลายๆอย่างแน่นอนที่สุดมันต้องมีมาแน่แหละ
อืม
เพราะอย่างที่หนิงบอกอะทุกวันนี้เขา3 ขวบกว่าเขาก็ตั้งคำถามแล้วว่าเราก็ต้องทำจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อย